ก็ผมก็สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี อ่าชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ มือใหม่หัดส่องก็ อยู่กัน ในช่วงของเย็นๆนะครับ ก็ ไม่รู้จะหาอะไรมาลงให้พี่พี่ เอฟ ซี ดีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เหมือนกับ <coughs> ค่อยๆเบาลงนะครับ อพอดีป่วยนะขออภัยพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ ก็ วันนี้มี ของหลุดจองนะครับมาให้พี่พี่ เอฟ ซี ดูกันดีกว่านะครับ ก็จริงๆองค์นี้ปิด พี่พี่ เอฟ ซี ใน Facebook ไปนะครับ ปิดไปก็หลายบาทอยู่เหมือนกันนะครับ ที่ที่แล้วทีนี้มีพระติดรางวัล ไปหลายองค์นะครับพี่พี่ เอฟ ซี บอกว่าขอเปลี่ยนแล้วกันนะครับ นี่ขอเอาพิมพ์ขี้ตาไปแทนนะครับ ขอพิมพ์ขี้ตาวัดบางคลานไป แต่องค์นี้เป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาวัดขวางนะครับ นี่องค์นี้ก็เลยหลุดออกมานะครับ ต้องขอ เอามาโชว์พี่พี่ เอฟ ซี กันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับเผื่อจะมีท่านใดชื่นชอบถูกใจนะครับ นี่นะครับ รูปหล่อเก่านะครับ วันนี้ก็สวยแท้นะครับนี่เก่าแท้จากวัดนะครับ วัดขวางนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาวัดขวางนะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับ ไม่เคยเห็นก็นะครับ รับชมได้ ก็พี่ๆท่านใดนะครับ เข้ามารับชมแล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามก็ หนึ่งพันเก้าร้อย หรือแปดร้อยนี่แหละประมาณนี้นะครับ ก็จะ สองพัน แล้วนะครับ ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี จริงๆที่คอยติดตามกันไปเรื่อยนะครับ นี่องค์นี้เป็นองค์ พิมพ์นิยมนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม A นะครับ วันนี้ก็ ส่งให้ดูหลายท่านเหมือนกันนะครับ หลายท่านก็ตัดสินใจอยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้ปิดไปนะครับ ก็เลยเอามาลงให้ดู ก็สวยงามนะครับองค์นี้ ดูเนื้อหาความเก่านี้ใช้ได้เลยนะครับ พิมพ์นิยมวัดบางคลานนะครับ ขออภัยนะพอดีช่วงนี้ป่วยเสียงก็อาจจะแบบว่าแปลกๆไปนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าท่านใด เอฟ ซี นะรอแล้วช่วง ลดราคาเดี๋ยว เดี๋ยวรอเสาร์นี้เผื่อผมได้มีของใหม่ๆนะเผื่อได้มาโชว์พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ นี่จอบ เล็กหลวงพ่อเงิน นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์จอบเล็ก เป็นหล่อโบราณนะครับจอบหล่อโบราณ เก่าสวยมากนะครับ จอบองค์นี้ แต่เสียดายว่า หูเขา จะมีขออภัยนะเล็บยาวเดี๋ยวผมจะไปตัดเล็บให้นะครับ หูเขามีตำหนินิดนึงนี่ช่วงตรงนี้นะ แต่ก็โดยรวมเก่านะครับ อย่างว่านะเป็นพระหล่อโบราณครับที่ จะให้สวยเต็มองค์นี่ ก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าพระ ผ่านกาลเวลานะครับ บล็อกหล่อตำหนิอะไรก็ ไปตามสภาพนะครับ นี่องค์นี้อีกหนึ่งองค์นะครับนี่ผมก็กะว่าจะได้ส่งประกวดแต่ว่ายังก่อนนะเพราะผิวเหมือนเขาไป ล้างมาหรืออะไรประมาณนี้แต่ว่าก็ ล้างน่าจะล้างมานานแล้วนะครับนี่เพราะยังเห็นเป็นคราบอันนี้อยู่นะครับ เผลอๆเขาก็อาจจะไม่ได้ล้างนั้นในความคิดผมเขาอาจจะไป คล้องใช้ห้อยอะไรก็ได้นะครับเนี่ย ก็ดูแบบว่าสภาพใช้แล้วกันนี่ขอเรียกว่าสภาพใช้นะครับ ผิวเปิดเลยนะสวยนะครับเก่าสวยมากดูพิมพ์เขานี่แบบว่าหล่อล้ำบึกเลยนะครับเป็นพิมพ์นิยม นะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับทักมาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจหรือจะโทรมาสอบถามก็เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หกนะครับ นี้เป็นพระปิดตานะครับองค์นี้เคยปิดไปตอนอยู่อยุธยานะแล้วทีนี้พี่พี เอฟ ซี บอกว่าเดี๋ยวแหมน้องดนเดี๋ยวพี่ขอ อ่าเปลี่ยน คืนได้ไหมนี่พอดีเหมือนเขาขัดสนนิดนึงนะครับช่วงนั้นก็เลยยังได้กลับมาอยู่นะครับ นี่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นปิดตาที่ไหนนะครับเนี่ยยันเต็มเลยนะครับรอยจาน ท่านใดชื่นชอบนะครับอันนี้ไม่ใช่ในโลหะเป็นเนื้อน่าจะผงคุกลักเนื้อเนื้อดินอะไรนี่แหละนะครับ เก่าสวย ต่อมาเป็น พญาเต่าเรือนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพญาเต่าเรือหลวงหลวงพ่อเงิน องค์นี้เนื้อหาดีนะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับอยากจะสนับสนุนนะครับก็ ทักมาสอบถาม เช่าเนื้อหาพระได้นะครับพระผมนี่สวยๆทุกองค์นะครับ โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หกนะครับเดี๋ยวย้ำให้ พี เอฟ ซี นะครับได้ยินนะครับท่านใด ก<coughs> ลัวแอดไลน์มาแล้วแบบว่าไม่ทันนะโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวปิดให้ก่อนเลย นี่ก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตา สามชาย สามหรือสี่นะพี่ พี เอฟ ซี ดูนะครับ เก็บ เห็นชัดเจนนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา ก็คลิปนี้พยายามจะถ่ายให้ไม่นานนะเพราะว่าพระผมก็มีน้อยนะครับผมเพราะผมก็เว้นไปหลายวันอยู่เหมือนกันนะครับพี่พี เอฟ ซี ขออภัยจริงๆนะครับเผื่อท่านใดคอยติดตามอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น หลวงพ่อไปนะครับรูปหล่อหลวงพ่อไป หลวงพ่อไปหลวงพ่อไปนะครับ ท่านใดชื่นชอบสายไหนก็ลองทักมาพูดคุยได้นะครับ ต่อมาเป็นพระกริ่งนะครับ นี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นกิ่งอะไรเนี่ย แต่ว่ามีเป็นจานนะครับ ก็เก่านะครับ จานเต็มองค์เลยนะครับ ที่ก้นก็มีนะครับ เสียงกิ่งอย่างชัดอยู่นะครับ เปิดไว้ไม่แพงนะครับ พี่พี เอฟ ซี ทักมาได้นะครับ ต่อ ต่อมาเป็นพระปิดตานะครับ นี่หลวงพ่อแก้วหรือเปล่านะครับ พี่ๆท่านใดชอบนะครับ นี่แบบนี้ จริงองค์นี้ผมก็แกะออกมาจากเหมือนแบ่งปันมาจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนี่ยองค์นี้ สวยคมลึกเลยนะครับท่านใดดูแล้วชอบนะครับ มีราคาในใจลองเสนอมาได้นะครับ นี่อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ลอยน้ำกรรมการนะครับ เก่าๆ ปีอะไรนะศูนย์อะไรวะ ผมก็จำไม่ได้นะครับ นี่เป็นเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่านสวยงามอีกหนึ่งองค์นะครับ ก็ผิวเดิมๆนะครับ ได้แบ่งปันมาจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ต่อมาเป็นพระสมเด็จนะครับ วันนี้มีมาให้ชมสององค์นะครับ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจว่าพิมพ์เจดีหรือเป็นพิมพ์อะไรนะ อันเนี้ยนะครับ เนื้อเขาอาจจะเป็นเพี้ยนหน่อยนะครับ เนื่องจากแสงไฟในห้องอาจจะแบบว่าหลอกตาอะไรแบบนี้นะ พี่พี เอฟ ซี นะครับ แสงไฟอาจจะแรงนะครับ ดูมือผมดำไปหมดแล้วนะครับ นี่ต่อมาเป็นรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อเงิน องค์นี้ก็สวยเนื้อฉ่ำนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมและชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดบรรยายอะไรพี่ๆ เอฟ ซี ฟังดีนะครับเนี่ย พระก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็พอมีให้พี่ เอฟ ซี ได้ชมบ้างนะครับ นี่ต่อมาเป็น <coughs> พระปิดตานะครับ เนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ เนื้อหาเก่านะอยู่กับผมมาก็สองปีกว่าแล้วนะครับ เนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ ท่านใดชอบนะครับชื่นชอบของแปลกๆก็ทักมาได้นะครับ คลิปนี้สั้นๆนะสิบนาทีนะครับสุดท้ายเป็นพระสมเด็จนะครับที่เคยได้น่าจะ ตอนอยู่อยุธยานะครับ พระสมเด็จอะไรก็ไม่รู้นะครับอยู่ในกรอบ ผมเคยแกะมาชมละ แข็งมากนะครับ <coughs> โอ้ นี่ผมอาจจะไม่ได้แกะข้างหลังนะเดี๋ยวแกะให้ดูแค่ข้างหน้าพอนะครับ เก่านะครับ ผมเชื่อว่าสภาพก่อนเลี่ยมนี้น่าจะ บึกบึนนะครับ ให้ชมแค่นี้แล้วกันนะครับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับพี่ เอฟ ซี ทักมาสอบถามราคาได้นะครับองค์นี้ก็เปิดไม่ถึงล้านนะครับ <laughs> ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ